คน
คน
ซอกเอาซอกออกจากที่นี่กันซอกออกจากที่นี่กัน
ไปกูกูมาไปตีโถส้วมกัน
ซัดนะซัดนะ ซัดนะ
ทุกคน
กูซัดไอ้เหี้ยนี่กูซัดไอ้เหี้ยนี่ตายกูซัดไอ้เหี้ยนี่ตาย
ไปไปตีโถส้วมกันทุกคน
ตายต่อยต่อย
ซอกซอกซอกมานี่ซอกซอกซอกด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ต่อย ต่อยอ่า
ไหนไหน
นี่นี่มีอะไรให้ดู
เฮ้ย มึงยิง เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
เอ้ยเอาฟันไม่ได้ฟันไม่ได้อะ
ไหนมีห้องไหนครับ
ทุกคนมามาที่มาที่กรงขังมาที่คุกมาที่กรงขัง
ห้องไหนวะอ๋อนี่
ทำเหี้ยอะไร
ตีส้ม
ตีส้วมตีส้วมเลยตีส้วมตีส้วม
แตกได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
ได้ตีส้วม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  โอ้ยมึงพังดิวะ
เอ้ยตี
อ้าวไปแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนวะ
ยานมาดิทางนู้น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 
ข้างหลัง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 
เฮ้ยยังไงบันได
เฮ้ย แล้วไอ้เหี้ยแล้วแล้วกูเสือกตีท่อถูกท่อด้วย
เออไปจิ้มกัน
แทงหลังเหี้ยแทงหลัง
เดี๋ยวจากคุก
เฮ้ย
กูกูว่ามาขนาดนี้กูว่าเดินออกเลย
เฮ้ยเขาไม่เห็นเฮ้ยเขาไม่เห็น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 เขาหัวโล้น
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยร้อนไอ้เหี้ยร้อนมันเห็นมาเล็งมาเล็ง
ไอ้เหี้ยมา เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเขาไม่เห็นเขามอบมอบมอบ
เฮ้ยบอกเขาว่ามึง
กระโดดออกเลยเซ็ตกระโดดออกเลยเซ็ตเลยครับน้องรัก
เฮ้ยนู่นนู่นอีกฝั่งเอ้ยอย่าเพิ่งนะ เฮ้ยไปเลยเหรอเฮ้ยเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
ว้าไอ้ชิโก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 ้
เขายิงแล้ว ไอ้ซักมอบไอ้ซักมอบมอบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อยยังไงอ่ะ
อย่างนั้นแหละ
แล้วไงวะ
I forgot how to play เฮ้ยมันยิงมั่ว Hello I forgot how to play
เฮ้ยแล้วสีม่วงสีม่วงหรือสีฟ้า
เอาละ
ซอย
กูเอ่อ กองทัพปฏิวัติอะไร
ซอยอยู่ไหนอะ
กูกำลัง ไปทางสุดสุดต้นลำดับ
ซอยขับรถสีอะไรอะ
อ๋อ
กูออกมาแล้ว
ตำรวจ
สีอะไร
เอ่อไม่ตอนนี้กูอยู่ในคุก
เอ้าทำไมอะ
เออ ไม่หมายถึงว่ากูมาสบาย
แล้วที่ไหนวะ
กูอยู่ตรงที่เดิมที่เวลาเป็นคริมินอลแล้วเขาจะมากัน
โอ้ยโอ้ยตัวโดนตัวโดนยิง
Let's go
ตรงกำแพงที่มันมาตรงลงยิมได้ปีนต้นไม้มันจะมีรถอยู่ ต้นไม้
แป๊บนะ มีมี
มันปล้นไม่ได้เหรอเกมนี้เนี่ย
ตำรวจเกมนี้ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ เอ้ย อยากเล่น Prison Prison Life สองอ่ะ มันสนุกกว่า Prison Life สอง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้ยตำรวจแตก
แตกแตก
เฮ้ย นั่นปะนั่นปะตัวนั้นปะ
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
บิ๊ก
อ่าแสดงว่านั่นบิ๊ก
เฮ้ย มันแคมป์
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ายิงบิ๊กอย่ายิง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 ไอ้พดอย่ายิงไอ้พดอย่ายิง
อ่าบิ๊กเหรอบิ๊กเหรอ อ่าบิ๊กกดกดแม็กเลยอ่ะ
อ้าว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 
stop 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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 มันยิงมันยิง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พดมีคีย์การ์ดไอ้พดมีคีย์การ์ด
เฮ้ยปืนพก
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจตำรวจ
หมอบหมอบ
เฮ้ยม็อบ
โอ้โหยิงยิงกันเลยเหรอ
แหม
หลับหลับหลับ
เอ้า เขาถูกจับ
ไม
อ่ะตาย
่
ตายเลย
แหมยิงซ้ำศพ
เอาไม่ตายเลย
ยิงซ้ำศพ
ตายทั้งตำรวจทั้งโจรเลย
เอ้
แต่พดพดกลับมาพดพดกลับไปใช้รถกูอะรถตำรวจนะ
ยซ้ำ
บ้านไหม
กลับไปกลับมาอีกรอบ
ไม่ไม่ไม่เพราะจะขับ จี ที อาร์
ไปดิไป กลับบ้าน
G
บ้านกัน
ที อาร์ ไม่ จี ที อาร์
กูดาก้อนในเฮีย หัวหน้ากองทัพปฏิวัติ
เออตู้ขับขับรถไม่ได้เออ เอาเอ้ย
ตำรวจไม่ได้เก่งนี่หว่า
เออ เอ้ยตู้ขับรถไม่ได้
เปิดในซองแล้วเปิดในซองแล้ว
อ้าว
เออ
ยังไม่เห็น
ไอ้ซอก
เออ เออ
ไอ้ซอกโดนแล้วเหรอ
ซอกอยู่ไหน
ยัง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 
ซอก
มี
ซอกอยู่ไหนซอกหาไป
เร็ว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 
ยังอยู่ไหนกูหาไม่เจอ
ต้องยิ้มต้องยิ้มต้องยิ้ม
เอาไปยงยิ้มเมื่อไหร่อ่ะ
กำลังไปกูกำลังไป
ไปลงยิ้มเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อเนี่ย
เร็ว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 
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
มาที่ว่างไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลังมีใครอ่ะเฮ้ยข้างหลังบิ๊กใครอ่ะ
เออเพื่อนเพื่อน
ฮัลโหลไปเอาปืนทางไหนกันอ่ะ ไม่โทษอ่ะ
กำลังโจร ดิ
I need backup I need backup I need backup
Where is ลังโจร
กำลังใส่มาแล้วกำลังใส่มาแล้ว
เฮ้ย
ดับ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 
กองทัพปฏิวัติมาช่วยกองทัพปฏิวัติมาช่วย
ลังโจรอยู่ไหนอ่ะต้อง reset ปะเนี่ย
คือหานะขึ้นมาหานะขึ้นมา เก็บ hammer
เนี่ยกูได้คีย์การ์ดแล้วกูได้คีย์การ์ดแล้ว
โอ้
เปิดมาเปิดออกเปิดออก เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
รอดชีวิตไอ้สัส
อ้าวตัวโผล่ลังโจรแล้วไหนปืนอ่ะ
หลับหลับ
<laughs> ออก
เดี๋ยวมาโต๊ะ
สลบไปครับน้องรัก
ออกมาหลับเลยออกมาหลับเลย เดี๋ยวยังไม่ได้
การช่วยเหลือสำเร็จ
ไม่
ไม่ได้
เราเราจะเราเราจะช่วยในตอนเช้า
ฮะ
ไม่ได้
เฮ้ย
<laughs> ไม่
เฮีย
ไม่ได้ใส่
ที่บอกจะคุกมือใส่เสื้อเดิมเหรอ
เออ แล้วกัดหูขาดเลย
โลกอายุกัน ได้กำลังไป
ไปเปิด
เอ้ยมันเอาปืนต่อยด้วยมันเอามัน
นะ ไปบุกเลยบุกกันดีกว่าไปบุกกันดีกว่า
มันเอาปืนต่อยด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาปืนทุบเอาปืนทุบเอาปืนทุบ
มันต่อยได้ไงอ่ะ ต่อยยังไง
กด F
F F
F คือต่อย
อย่าเอ้ยอย่าเปิดเลยเหรอไม่เข้าทางอื่นเหรอ
เฮ้ยเจะตำรวจเจะตำรวจเดี๋ยว
บุกบุก
เฮ้ย
พี่เดี๋ยว
บุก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 
บุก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  rescue rescue team rescue team
เฮ้ยเฮ้ยซอกเข้ามา
rescue team rescue team
อ้าวกูตาย
อ้าวเอาเรียบร้อย
เอาเอาเอา
อ้าวไม่
อ้าวกูตายมันบอกมีคนมันบอกว่าเออกูตายเออกูก็ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วเปิดประตู
อะไรตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดประตูเปิดประตู
สลบเฉยเลย
อ่ากรกร
อย่าเพิ่งเลยสามสองเปิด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 
กร
สาม
มันจะมันจะชาร์จมามันจะชาร์จมา
สอง เอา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 
เฮ้ยเดี๋ยวไต่ขึ้นต้นไม้ไปเลยเหรอ
มิก มิกระวังข้ามแพงมิก
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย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 
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ้าวอ้าวตำรวจตำรวจประตูปิดตำรวจประตูปิด
เฮ้ย
เอ้ยอย่ายิงประชาชนเอ้ย
ตูปัด
โอ้ยเฮ้ยยิงยิง
ไม่ไม่ไม่ ไอ้แม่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  ไอ้แม่
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามิกฝากด้วยเออ
ตาย
ฮัลโหลเขาปีนอยู่ที่กำแพง
สองช่วยด้วย สองช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
มันวางแล้ว
หน้า
อยู่อยู่ที่กำแพงคุกแล้วอะ
หน้าคุกแม่งเต็มรถเต็มเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาไม่เอารถมาอยู่หน้ารถไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยทุกคนทุกคนอยู่คนเดียวทุกคนมันมาแล้วตำรวจมาแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อยู่ในคุกไอ้ซอก
เฮ้ย
ซอกไอ้ซอกว่าซอกว่า
ไอ้ยูกิกา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้วิกไอ้วิกอย่าอย่าอย่าสนใจกูวิ่งวิ่ง
เอ้ยมาตรงเสาเดิมมาตรงเสาเดิม
วิ่ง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 
ตายตายไม่ดีตายไม่ดีตายไม่ดี
ตายไปดิตายไปดิ
โอ้ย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 
อ่ะแล้วบิ๊กอ่ะอ้าวนั่นโทษอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เออเออตำรวจอยู่ไหน
รถใส่เต็มแม็กเลยไอ้เหี้ย
เออตาย
ตายตายตาย
ออกเถอะออกจากที่นี่กันเนี่ยอันตราย เฮ้ยมันมามันมา
หนักๆเลยเบาะหลังเต็มสิบ
ไปซอก
เอ้า เอ้าเกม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 โคตรต่ำเลย
มันไล่ตามมาแล้วมันไล่ตามมาแล้วมันไล่ตามมาแล้ว
อยู่ไหนกันอ่ะบิ๊กไปไหนแล้ว
ออกมาจากคุกแล้ว
ลงแล้ว
อ่ะ
อ่ะแล้วกูเดินซ่าอยู่คนเดียว
เก้าจีจี
เฮ้ยมันไล่ตามมาสามคนเลยมันไล่ตามมาสามคนเลยซอกไปซอกเร็วเร็วไป
ใช่ไหม
ตำรวจอ่ะ
เหมือนหนังแอคชั่นเนอะ
อือ
เฮ้ยเฮ้ย
หนังแอคชั่นเลยอะ
เห็นมันเริ่มลงมือ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ย
ไหนชื่อคนมาเลย
หนังแอคชั่นต้นต้นทุนสิบบาท
ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยตำรวจตำรวจอยู่นี่ตำรวจเจอตำรวจกู
ต้นจุด
ซอกแล้ว
น้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยซอก
ไม่หาย
เฮ้ยไงไอ้พศไอ้พศ
สามสิบบาท ของยายกูยี่สิบบาทแต่แถมได้กากด้วยแกแถมกากให้ทุกครั้งเลยเว้ยกากมันจะแบบหวานนะแล้วกล้วยมันจะเค็มหวานใช่ปะมันก็ตัดเลี่ยนกันอร่อยมากกูซื้อให้เพื่อนกูกินประจำอะแต่วันนี้ดันไปแล้ว ตื่น
เอ้ยตำรวจตำรวจมันตำรวจเหลือไม่กี่คนแล้วมันออกกันหมดแล้ว
ยายเขาจะขายแหละ โมงเจ็ดโมงก็ไม่มีแล้วนะ
โอ้ยเราต้องไปเป็นตำรวจไหมเนี่ยเฮ้ย
กูออกมาตอนสิบโมงครึ่งอะ ตอนนั้นไปฉีด
เอา